ก็ ช่วงประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้ว ความจริงมันเป็นปัญหาของผมมาตั้งแต่ สักพักหนึ่งแล้วฮะ คือ ผมยังอยู่ในวัยมหาวิทยาลัย หน้าที่สำคัญของผมคือต้องเรียน พ่อแม่ผมไม่อยากให้เกรดตก ก็ ท่าน อยากให้ผมเรียนหนังสือ มากกว่าทำงาน แล้วก็ เรื่องงาน ก็คือ การทำงานในจุดนี้มันไม่ใช่การออกงานวันหนึ่งแล้วจบ ครับมันต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวในการฟิตหุ่นหรือว่าในการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ๆตลอดเวลา พูดง่ายๆก็คือการ พยายาม improve ตัวเองให้ดีขึ้นตลอดเวลาครับ ซึ่งมันเหนื่อยมากทั้งเรื่องเรียนและเรื่องการทำงานรวมถึงเรื่องกีฬาด้วย ทำให้ พ่อแม่ผม พูดกับผมว่า ผมไม่มีเวลาให้กับพ่อแม่เลย ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผม เสียใจมาก วันเดียวกันนั้น เพื่อนผม ก็พูดกับผมว่า ผมไม่มีเวลาให้เพื่อนเหมือนเดิมเลย นั่นก็ทำให้ผม เสียใจมากเหมือนกัน แล้วก็คือ คนรอบข้างผม ต่างบอก ผมเป็นเสียงเดียวกันว่า ผมไม่มีเวลาให้เขาเลย ครับ ก็ วันนั้นผมเสียใจมาก รู้สึกว่า ทำไมผมเป็นคนที่ แย่จังวะ แค่ คนที่ผมรักอ่ะ ผมยังไม่มีเวลาให้เขาเลย ผมให้เวลากับ งานหรือตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า มันก็ทำให้ผม คือผม เครียดแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไง มากๆครับผม แล้วก็พอดีวันนั้น ผมมีโอกาสได้เขียน อะไร เป็นจดหมายครับ จดหมายวิชาภาษาไทย ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้อาจารย์ให้ผมเขียนวันนั้นพอดี ขอหาแป๊บหนึ่ง มันเนื้อที่ประมาณ 12 บรรทัดครับ อาจารย์เขากำหนดมาแค่นั้น ชื่อเรื่องมันคือชื่อว่า ชื่อนะเพียร นาฬิกาปลุกดังขึ้นเช้าของวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ทุกวันผมจะตื่นขึ้นมาพร้อมบอกกับตัวเองว่า ชีวิตวันนี้จะต้องดีกว่าวันเมื่อวานเสมอ แต่วันนี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ความรู้สึกของเช้าวันนี้คือความท้อแท้ ความเหนื่อยหน่าย รู้สึกละอาใจกับชีวิตตัวเองมาก ปกติผมจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก มั่นใจว่าสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตนเอง ผมเคยเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ เป็นนักเรียนที่ได้รับความชื่นชมจากอาจารย์ ผมสามารถทำงานหาเลี้ยงตนเองได้ หาเงินตอบแทนพ่อแม่ได้ แต่ในวันนี้ปัญหาทุกอย่างก็ประดังเข้าหาผม พ่อแม่ที่เคารพรักของผม ท่านต้องการเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันมากกว่าแค่วันเสาร์วันอาทิตย์ เพื่อนๆผมพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผมไม่มีเวลาให้พวกเขา คนรักผมที่ไม่เคยเข้าใจในตัวผมเลย ทุกคนที่ผมรักต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผมไม่มีเวลาให้ ปัญหานี้ทำให้ความรักในอาชีพ ความรักในตัวของผม มันโรยลาลดลงไป สิ่งเดียวในชีวิต ที่บอกให้ผมต้องมีชีวิตต่อไปคือ ชื่อของผม ชื่อว่านะเพียร ชื่อผมมีความหมายมาจากความมานะ กับความเพียรพยายาม ผสมกัน พ่อแม่ผมตั้งชื่อนี้ให้ เพราะอยากให้ผมสามารถฝ่าฟัน ลุกขึ้นสู้กับความยากลำบาก เหมือนเหตุการณ์ที่ผมประสบอยู่ตอนนี้ พอผมคิดถึงเหตุผลนี้ ผมกลับไปกอด พ่อแม่ ขอบคุณท่านที่เป็นพลังให้ และผมจะกลับมาฮึดสู้ตั้งใจ มุมานะเหมือนเดิมให้สมกับชื่อนะเพียรของผมอีกครั้งหนึ่ง ผมบอกพ่อกับแม่ว่าขอบคุณครับ ตัวผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังในตัวของนะเพียร ก็ อยากจะบอกว่า วันนั้นผม อาจจะไม่ได้เขียนว่า ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารักและ คอยให้กำลังใจผม ผมเข้าไปนั่งอ่านทั้งใน IG แล้วก็ Twitter โซเชียลที่ทุกคนแบบ พยายามให้กำลังใจครับ ขอบคุณที่ให้ผม ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ ก็ผมอาจจะไม่ใช่คนที่ perfect ไม่สามารถ take care ทุกคนได้ เท่าที่ทุกคนต้องการครับ แต่ว่า ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดให้สมกับ ที่ผมเกิดมา พยายามให้ สมกับ ที่ได้ชื่อว่านะเพียรแล้วกันครับ ขอบคุณครับ